ค่ะ กะส่วนอันนี้เนาะค่ะก็ส่วนอันนี้เป็นบอนสีรวยล้นฟ้าค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาราคาสามสี่ร้อยค่ะ ซื้อมาจาก Shopee คือกันค่ะ อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณสองเดือนกว่าค่ะ ตอนแรกมาใบเพิ่นก็จะเป็นเขียวๆ แต่ว่าสักพักพอเรารดน้ำใส่ปุ๋ยในใบเพิ่นก็จะมีแดงแซมๆออกมาค่ะ อันนี้เป็นใบใหม่ค่ะ ใบใหม่ออกมาแดงสวยมากเลยค่ะ เออใบจริงก็จะเป็นสีเข้มๆประมาณนี้แหละค่ะที่เพื่อนๆเห็น อันนี้ก็ดูแลง่ายคือกันค่ะ แทงยอดเอ่อมาตลอดค่ะ อันนี้ก็กำลังเริ่มแทงยอดอีกค่ะ รวยล้นฟ้าก็ซื้อก็เป็นมงคลดีค่ะ ก็คิดว่าปลูกแล้วอาจจะรวยล้นฟ้า ก็เลยซื้อมาปลูก แล้วก็อีกอย่างก็ชอบ ชอบ เอ่อ สีของเพิ่น สีเข้มๆดี ถ้าเพื่อนๆคนใดสนใจก็ไปซื้อมาเลี้ยงไว้ได้ค่ะ คิดว่าเลี้ยงง่ายคือกัน อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยเม็ดละลายซ่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำหมักผลไม้บ้างค่ะ ก็บ่ได้ดูแลอิหยังเป็นพิเศษ หรือบางครั้งก็อาจจะมีเครื่องดื่มชูกำลังบ้างค่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้มีเวลารดเพิ่นก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ อันนี้ก็ยังบ่ได้ใส่ถาดรอง แต่ว่าสีสีงามอีหลีเด้อค่ะ รวยล้นฟ้า กล้องบ่ค่อยชัดปานใดค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ไปหามาไว้ครอบครองได้เลยค่ะ ก็ถ้าเราปลูกเร็วเขาเจ้าก็ใหญ่เร็วเขาเจ้าก็สวยเร็วค่ะ คิดคิดแบบนี้ค่ะ ก็เลยซื้อมาปลูกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ